สวัสดีค่ะ มามา <laughs> กินข้าวนำยาย มื้อนี้แนวกินเต็มหน้าเลย <laughs> อันนี้เด้อยายติ๋วมักหลายนี่ จ้ะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ เข้ามาค่ะอย่าลืมกดเลิฟกดรักกดไลค์ให้ยายก่อนนะคะ ค่อยไปคอมเมนต์ค่ะ ให้มันงามๆจักหน่อยนะคะเนาะจ้ะ นี่ยายติ๋วมักเด้อต้มกระดูกหมูใส่ผักกาดดองจ้ะ จ้ะ ต้มจืดกระดูกหมูใส่ผักกาดดองนะคะ ยายติ๋วมักค่ะ อันนี้ของลูกสาวนี่ ต้มยำเพิ่นจ้ะ เพิ่นเฮ็ด เพิ่นกินก่อนละ กับไอ้คะน้าหมูกรอบค่ะ นี่ลูกสาวเพิ่นมักสองอย่างนี้ ยายติ๋วมักสองอย่างนี้บัดนี้ แก้วน้ำปูยายติ๋วตำแล้วยายติ๋วจะนึ่งปลามื้อแลงจ้ะ ก็เลยอาจารย์ได้ก็ขอกินก่อนค่ะ <laughs> ก่อนสิถึงนึ่งปลา เพราะว่ามันได้ดังไฟจี่บักพริกแล้วจ้ะ ขอบคุณนะคะเด้อ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ คนใดกดรักให้ขอให้ปังๆนะคะ คนใดที่เข้ามาชมก็ให้มีผู้ชื่นชมหลายๆค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวยายติ๋วจะเปลี่ยนไม้งุ้มมือสิมันจะบ่อยู่ เอาจังซี่บ่ นี่เนาะ โอ้ บ่ได้ มันสิลงค่ะ มันสิลง สภาพเดิม <laughs> ของหวาน ของหวาน เหลือบักม่วงสุกหน่วยหนึ่งค่ะนี่ <laughs> นี่จ้ะ หลังจากกินข้าวอิ่ม ยายติ๋วกับ เป็นคนแก้อารมณ์หัวเราะ
ไม่ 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 ไม่
บอกป้าจะไปตลาดอยู่ ยายจะบอกว่าที่เฮ็ด เฮาบ่ต้องไปซื้อเด้อค่ะหมูกรอบ ซื้อสามชั้นมา หั่นหั่นหั่นซ้ำซ้ำซ้ำนี่แหละ แล้วเอาไปจืนนิดนึงแล้วก็แช่น้ำมันไว้
เออเสียงล่ะ
พอเย็นแล้วก็เอาไปขึ้นเตาอีก
ป้าก็ไม่สบายเหมือนกัน
บอกป้าจะไปตลาด
อยู่คนเดียวเลย
แซ่บค่ะ <coughs> กับอาหารไทยเบิด <laughs> นี่ปลาร้า ปลาร้าน้ำปู
แค่นี้แหละเดี๋ยวออกไปละ เอายัง ยาเซ็น
ลูกสาวว่าจ้มตัวกุ้งไว้ให้วะฮะ
บ่มีค่ะ เบิดขายเบิดก็ที่เขาอยู่มาปิดร้านอีก เราน่ะ
จ้ะ มันนี่เป็นนางเอกแล้วจ้ะ น้ำส้ม แจ่วใส่พริกดิบเอาพริกดิบอย่างเดียวเลยจ้ะ พริกดิบจินดานะคะเผ็ดมากๆเลย ที่ดำๆนี่มันน้ำปู <laughs> โอ้ขอบคุณยายแอดการหลายๆ ยายติ๋วเกิดมากะเพิ่งเคยกินนี่ละครั้งแรก กระปุกแรก กินแล้วก็ถือปากเลยจ้ะ สีบ่เหลืองเด้อค่ะ ผักกาดดองเองค่ะ บ่แม่นผักกาดไอ้ที่ว่าเขาใส่สีเป็นต้นอยู่ตลาดเด้อค่ะ แม่ซื้อผักกาดเขียวมา ผักกาดเขียวใหญ่มา สองต้น มาดองเอง ถ้าไปซื้อเป็นต้นเขาดองเขาใส่ยา ใส่สี ใส่สารกันบูด หอยแมงภู่ก็มี <laughs> น้ำแซ่บแซ่บ แต่ยายบ่มักน้ำใส่นม น้ำข้น ยายบ่มัก มันเป็นน้ำใส ยายซดนี่ไปหยัง สมุนไพรทั้งนั้น ใส่อ่อนหมู ม้ามหมูเด้อ กะต้มแซ่บนี่ ม้ามหมู ใส่อ่อนหมูมาต้มผักกาดดอง แซ่บ คลิปยาวละ ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ ขอให้ไม่เจ็บไม่จน บ๊ายบาย